ตอนนี้หนูก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หมดหนูที่หนูผ่าตัดนี้หมดไปเท่าไหร่เนาะแล้วเป็นการผ่าตัดครั้งแรกนี้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะพี่ๆทุกคนสบายดียินดีต้อนรับกับซ้่ซ่องแต่งอันสาวเล้จ้าเดี๋ยววันนี้สิมาสรุปค่าใช้จ่ายของการนอนโรงพยาบาลเท่าไหร่เนาะ คือหนูนอนตั้งแต่คืนวันที่สิบสี่แล้วก็สิบห้าสิบหกก็ออกเนาะออกประมาณเที่ยงเที bye ่ยงบายๆนี่แหละออกประมาณช่วงบ่ายนี่ทุกคนอันนี้ก็คือค <c oughs> ่าใช้จ่ายนีย่ให้พี่ๆเดาว,ว่าทา้หใดเอาลองเดาเบิง้งหนึ่งสองสามแสดงว่าทุกคนเดาไปประมาณหาหกหมื่นแน่ๆเลยเนาะแต่ที่จริงแล้วค่าใช้จ่ายนะทุกคน คือแบบแต่งนะตะกใจ่ายแห้งตกใจ่ค่าใช้ใจ่ายฮะนะแบบตกใจเลยตกใจค่าใช้ใจ่าเลยหมื่นสี่หนึ่ยยี่สิบเบาทคือแบบเฮ้ยแต่แรกแบบหมอเตาไว้ว่าตีไปประมาณ6ก0้าหม0่นห้าห่แต่ตอนเนี้ยหนึ0ง ยี่สิบเจ็ดบาทรู้สึกว่าอู้มันแบบคือแบบตกใจเนาะตอนแรกก็คิดว่าที่แบบราคาแบบว่าสูงกว่านี้อันนี้ก็รู้สึกว่าโชคดีเนาะที่ราคาบม่แพงขนาดนั้นแล้วก็แถมบริการก็ดีนำ้ำพี่พี่เอ้ยแถมบริการก็ดีนำ้ำตอนที่หนูไปเนาะไปวันที่สิบสี่ไปแล้วก็เพื่อนเกษสิให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าวันที่สิบสี่เนาะแล้วก็เพื่อนกษียรมีคงมีเข่ามาอาหารโรงพยาบาลจุฬาฯเแซ่บเด้อ ผู้เด็ว่าอาหารโรงพยาบาลบพแซ่บนะแต่ว่าที่หนูเคยกินอ่ะแซ่บไดแต่เค่มันบอมีรสาชาติเผ็ดซื่อแต่ว่ารสซ่านยางอื่นอ่ะได้บดเลยบบได้จืดบบได้จังบบได้เอียงแซ่บโบได้กันก็ดีเพราะว่าพี่พยาบาลเพิ่นกะสีเข้ามาแบบว่าเข้ามาถามไทยเอียงตลอดเลยเนาะมาวัดชีพจรมาวัดความดันมาวัดไข้สินะแล้วก็เอียองอีกนะ คือตอนแรกที่ที่หนูไปถึงเลยใช่ไหมก็ต้องไปจองเตียงก่อนไปจองเตียงก่อนแล้วก็พอแจ้งเตียง,ยงจองเตียงได้ปุ๊บเขาก็ขึ้นไปเนาะอันนี้น่าจะเป็นหนูผ่าตัดที่โรงพยาบาล,จลุจาลงกรณ์เนาะ,ะแต่ว่าเป็นตึกภูมิสิริตึกภูมิสิรินี่แหละชั้น16ทุกคนวิวงามงามวิวอยู่คนนะืนอตเสดดยเนาะเพื่อนโบไฮ เพิ่ไได้ห้ท่ายคลิปนะเดี๋ยวจะเอาคลิปอันวิวมาให้เบิงเนะทุกี่แล้วก็เอ่ออีกคือตอนแรกกัหนอวตอนแรกกับหนูจองเตียงเดียวไว้แต่มันตยงเดียวมันบอก่อยมีเนาะมันเต็มแล้วก็เลยได้เตียงคู่เลยได้เตียงคู่เพื่อนให้เยี่ยมตั้งแต่สิบโมงเช้าจนสองทุ่มหลังจากนั้นเขากะอยู่คนเดียว ตระเลขคิดว่าสียานบาอีอย่างก็ปฏิยามื้อนี่ข้อกังวลอีกอย่างเลยได้ในการผ่าตัดในครั้งนี้พอผ่าตัดออกมาแล้วถามว่าตอนนี้เจ็บบอปวดบอมันกับบริปวดมันกับบริเจ็บนะพี่พบ่ฮมโหว่ามันยังมีอย่าชาอยู่บอหรือว่าแนวใดเขาก็ยังโู้คือกันนะแต่ตอนนี้ผ่านมาแล้วออกจากหอว่างที่1ิมหาสิบหก็วันที่17เจ็แหละแต่ยังบ่เจ็บยังบริปวดนะนะหวังว่ามันสิบ่เจ็บเนาะแต่ว่าอีหลี หมอคนเก่งแหงอันนี้ซิเป็นแบบอาจารย์หมอเนาะที่เพิ่นผ่าตัดแล้วก็จะมีที่เป็นนักศึกษาแพทย์ที่เพิ่นจะจบภายในปีนี้ก็จะมาเรียนรู้อะไรอย่างด้วยอา่าแล้วก็เล่าไปก็ย้อนไปย้อนมาเนะเาะปูมูซิเล่าตอนไหนที่จริงหนูถ่ายคลิปไว้นะว่าเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนี่ะสินะแต่ว่ามันเผยแร่ไม่ได้ก็เลยแบบมาเล่าย้อนหลังใช้ประสบการณ์ ว่าเขาโรงพยาบาลครั้งแรกเป็นเนื้อใดเป็นแต่ยานบอกบอกถเลยว่าอีเมเพื่อนเห็นเธอทำอิดนะเพื่อนแะว่อห้องหมอเพื่อนกับซำห้องแฮมนะเพื่อนว่าแต่เพื่อนกับเพื่อนไปห้องแฮมแล้วงามงามเพื่อนว่าสะอาดหูสะอาดตาแห้งเออสะอาดแหงอีลีเพื่อนว่าแถมเงียบน้ำอันนี้เพื่อนใจแย้เขาเยี่ยมเธอละสองคนเด้เนาะเพื่อนใจแย้เขาเยี่ยมเธอละสองคนสะอาดแบบว่ามีคนสูบยาบว่ามีคนบอเสียงดังเลยค่ะ เขาบก็เลยบอกแม่ว่าที่จริงอยู่ไทยนะถ้าเป็นโรงพยาบาลนี่แบบเพื่อนบอห้เสียงดังบอห้เอียงเนาะแล้วก็บลงนบลรี่นี่แทบจะได้มีกลิ่นเลยแบบเออเพื่อนบอห้อันนี้ยู่แล้วเพิ่นที่เขียงคัดแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้หากกระหูด้ถ้าเป็นต่างชาตินะถ้าก่อนที่จะผ่าตัดเนาะเราต้องไปฝากเงินก่อนถ้าโรงพยาบาลจุลานะฝากเงินสามหมืน่นแต่ถ้ามันถ้าค่าใช้ใจนะ่ายน่ะ มันเกินเ้าก็ต้องเพิ่มใส่แต่ถ้ามันเหลือเพิ่นกะสิคืนหาค่าช้จใจเพิ่นกะสิคืนห้แต่ว่าของหนูนะฝากไปสามหมื่นใช่ไหมแล้วมันเหลือเพราะว่าใส่บเุเบิลเต้ซะเพราะว่ามันแค่หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเพิ่นกะคืนมาหมื 1, ่นกว่าบาทเนาะ,ะแล้วก็อตอนที่เขาห้องคาตัดหนูก็จะผ่าตัดวันที่สิบห้านะเราไปแล้วมากอาจจะงงในเรื่องพี่ๆเด้อ นพตฒนวันที่15ตอนที่หนูเข้าไปนะประมาณใบแต่ว่าเข้าไปห้องพัฒนาจริงๆนะประมาณใบสองหนูดูนาฬิกานะใบสองนี่แหละบสองใบสองเออจะเล่าอีกอย่างหนึ่งให้ฟังเนาะหนู่าเคยดมยาสลบเลยนี่ตรงนี้เห็นแเนี่ยังเป็นแผลอยู่เลยแล้วก็แสบคอแต่นี้เพราะว่าเพื่อนใส่ท่อหายใจด้เออสิตเราอันเรื่องด่งยาสลบครั้งเธอรทวิตเนาะคือคุณหมอก็จะมีหน้ากากมาให้นี่แหละหน้ากาก เป็นคล้ายๆออกซิเจนนี่แหละหนูก็เลยถามว่าอันนี้เป็นยาสรบเหรอคุณบอกว่าไม่ใช่เป็นออกซิเจนะหลังจากที่หนูดมออกซิเจนก็หนูไม่รู้สึกตัวเลยเลยตื่นมาอีกทีนึงก็เหมือนในหนังเลยพี่พี่เหมือนในหนังเลยอ่ะเราตื่นนานเนาะเราลืมตาไม่อยากขึ้นอะ่ะตอนนี้เราอยู่ไหนอะไรเงี้ยเออเหมือนในหนังเลยจริงความรู้สึกเหมือนในละครเลยลตื่นนานแล้ว ลืมตาไม่อยากขึ้นแล้วก็ตรงนี้ตรงไหนเนี่ยอะไรเงี้ยเออแล้วหนูตอนที่แบบหนูออกมาเนาะอีแม่เพขนก็บอกว่าเคือก็โอ้ยทางอย่าว่าคือโดนแทจแเดย์เมื่อแ,แต่ลูกสิออกมาว่ะว่าจักแรกกว่าสิได้เข้าห้องผ่าตัดกะรอเป็นชั่วโมงหนูรับไปแล้วตื่นหนึ่งออแมวออกมาไม่ได้สิออกมาพอออกมาอะไรกะเออบังหนูว่าให้มันน้ำตาแท่สิไหลค์กันเนาะ ดีใจค่ะนะเออน้ำสาแทบซึ้งมาออกมาหนูก็สู้สองนิ้วให้นะตอนแรกเมื่นเคเ,เห็นว่านหนูสู้สองนิ้วแล้วเพิกนก็มาเห็นในคลิปแล้วเออเอออยคือมันกับวันนี้มีความยานมีความกังวลเนาะเพราะว่าคุณหมอแบบยอมรับแล้วว่าคุณหมอแบบทางโรงพยาบาจลจุฬาแบบกิ่งมากอันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ขอบคุณพี่พยาบาลที่ดูแลแล้วก็ขอบคุณแบบพี่ๆที่มาคอยทําความสะอาด เคยทาความสะอาดลอดเลยพี่ๆนะอันพี่แม่บ้านนะตอนเอ้ากลมาทาความสะอาดมาเก็บเสื้อผ้าเก็บผ้าเสื้อตัวหายเพื่อนกับซิมีอันเพื่อนมีเสื้อผ้าใส่หายหและมีผ้าขนหนูหายมีครีมอาบนา้ำหายมีน้ำสบงสบูห่หายเอียงเนาะอืมเพื่อนกับซิมี่หายเบิร์มีน้ำมีน้ำอุ่นด้วยนะมีน้ำร้อนให้ด้วยน้ำน้ำน้าร้อนน้ำเย็นให้ใ้อาบแล้วก็ ทุกเช้าต้องมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนคือแบบสุดยอดเลยหลืงความสะอาดนี่แบบเท่จะบ่มีฝุ่นเลยะนะทุกคนอชุดยอดเลยเพื่ในความสำคัญกับกับแบบว่าเรื่องความสะอาดนี่คือแบบที่สุดเลยขนาดหนูตัดเล็บไปเนาะตัดเล็บไปแล้วอันคุณหมอบอกว่า,วามันยาวนิดน,นึงต้องให้หนูตัดอีกเออนูก็ตัดอีกแล้วก็อาหารเพิ่อนเสษีเอามาให้เนาะหนูยังยังดีที่แบบว่า หนูผ่าตัดออกมาแล้วหนูบอค่อยเจ็บปานนดแรกๆมันจะมีความปวดปวดเกรงๆหน่อยเอยอมัจะเล่าเลยนนึงเนาะคือหนูก็บอกเคยนอนโรงพยายบาลบอกเคยเอียงนะแต่ทีนี้เพื่อนบอกให้ลูกจักเตียงเนาะผ่าตัดแรกเพิ่อนให้ลูกจักเตียงแล้วหนูปวดชีหนูปวดชีเนาะหนูอเ,นหนอเออแล้วก็เขาก็มาเขาก็เอาโถมาลองแล้วเขาก็แบบเห็นหมดเลยโหเล่าบมเลยหนูก็เขินนะแต่ว่าแบบเออก็ ก็เขาคงน่าจะเห็นเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยก <res> <words> <necessary> ็เลยไม่ค่อยเขินก็เขินนิดนึงเกิดอยางเอแล้วก็หนูวิเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังนะก็คืออันเอ้บังเนาะเอ้บังเขาก็เลยบอกว่าเอ้บังไปบอกพี่พยาบาลนะแน่เฮาอย่าเข้าห้องน้ำไอ้เฮาปวดแบบเฮาปวดชีนะนะฮะสิว่าไอ้เฮาบวดบอกบอกไปภาษาลาาเนาะแต่เนาก็คือแบบเอ้บังไปบอกพี่พยาบาลแน่ๆเฮาอันเฮาปวดทายเบาสิแหละอเพื่อนก็ไปแหละเพื่อนก็ไป พี่พี่พี่คะพี่คะเพื่อนหนูเจ็บฉีค <c oughs> ่ค่ะเพื่อนว่าเพื่อนเอาภาษาอายโอ้หัวแผลหัวหายก็เพื่อนมาเยี่ยนนีแ่แหละว่าเขากระโอนหัวแหละแล้วปัจจุนี้อันพี่พยาบาลถามว่ายังไงกินข้าวอันทานข้าวหมดไหนเพื่อนว่ากินข้าวหมดไหนอ่กินอันเอ,อ่ยบางกระเตาแล้วนะกินไม่หมดค่ะเพราะว่ามันแข็งเพื่อนว่าพี่พยาบาลบอกว่ามันแข้นพี่พยาบาลเหรอ แพ้ชิบดีก็ว่าเพื่อนมาเยี่ยมแล้วอันนี้ก็ต้องขอบคุณเก๋แล้วก็ขอบคุณพี่พีเอฟซีที่ไปเยี่ยมด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ชายขอบคุณแ,แม่ก็จะฟ้าตลอดเลยเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะเอ้ยบางแล้วก็เก๋สอนด้วยเอ้ยเจนนี่น้ำที่มาเยี่ยมเมื่อวานแล้วก็มีน้องมา,น,งมาน้ำเมื่อวานนี่คือแบบเยอะมากทุกคนมาให้กําลังใจเนี่ยแล้วก็พี่พีทุกคนด้วยนะคะที่ส่งกําลังใจมาให้ขอบคุณแบบ พี่พี่ทุกคนเลยที่ให้กำลังใจหนูนะตอนนี้คือหนูดีขึ้นแล้วพี่พี่หนูไม่ค่อยได้มีอะไรมากไมไ่เป็นไรมากวันนี้หนูก็ไปเดินออกกําลังกายมาไปเดินไปเดินไม่ได้วิ่งนะกลัวมันกระตุกกระแพ้นั่นแหละไปเดินออกกําลังกายมาก่ลังกายก็ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็มีวางแผนไว้ว่าอาจจะพาพี่อาจจะพาแม่ไปเจอพี่ชายที่ระยองที่ไม่ได้เจอมา8ปี 8ปีเลยนะพี่แปปีพี่ชายไม่ได้กลับบ้านเลยแล้วก็อาจจะมีแผนพาแม่ไปไปใส่ชุดไทยที่วัดอรุณให้เดินไอคอนสายามแล้วก็คือวางแผนไว้ยว่าวันที่วันที่ยี่แปดน่ะหมอน,นัดไปหาหมอใช่ไหมหมอน,นัดไปฟังผลแล้วก็หนูจะไปส่งแม่นะวันที่30เพราะว่า30มสิบค่าตั๋วเครื่องบินมันก็ถูกลงมาหน่อยไปกลับก็สำหรับหนูนะไปกลับก็พันห้าเจ็ดร้อยละ แต่วไม่รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าวันนี้จะเช็คเมื่อวานนี้พันห้าเจ็ดร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องซื้อให้แม่ด้วยอะไรเงี้ยคือแบบเพราะว่าที่ต้องรีบไปส่งแม่คุณแม่อะ่ะเพราะว่าเขาก็อยากกลับด้วยอีกประเด็นหนึ่งและอีกประเด็นหนึ่งก็คือหนูจะสอบแล้วหนูต้องอ่านหนังสือสอบกลางภาคด้วยแล้วก็สอบเอนเน็ตด้วยสอบเอนเน็ตจบอะ่ะแล้วก็ทีนี้เออนั่นแหละแล้วก็แล้วก็วันที่อันนี้หนูก็ต้องกลับอีกนะเนี่ย วันที่ยิมเอ็ดยิสองกุมพันต้องกลับอีกเพราะว่าไปงานแต่งเพื่อนไปเป็นเพื่อนสาวครั้งแรกทุกคนถ้าจะเป็นยังไงแหละคือเดือนนี้มีแพน่ะแพนก็จะประมาณนี้แหละพี่พี่บางทีเล่าก็อาจจะงงๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่มีภาพประกอบหนูอาจจะไม่ได้ตัดต่อคลิปนี้หนูอาจจะลงแบบแบบนี้เลยทีนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พี่ทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เป็นกาลังใจส่งเชร์ให้แล้วก็ขอบคุณที่พี่พี่คอย มาดูคลิปคุณแม่หนูนะคะขอบคุณที่เอนดูพวกหนูแล้วก็คุณแม่เพื่อนๆทุกคนฝากติดตามซ่องเอ้ยบางบางภนษาจีซื่อบางสารลาใต้เป็นภาษาไทยนะคะพี่บีบางสารลาใต้แล้วก็เกรรสรสอวผู้ไทยเป็นภาษาไทยเหมือนกันแล้วก็เจนนี่สตอรี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ j e n แล้วก็ n y s t o r y นะ,ะก็คือทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะแล้วก็มีใครอีก พี่มาเยยมอีกแล้วก็ขอบคุณแบบอันซอวไฟฟันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ส่งแรงเชียร์แรงใจมานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณใน CFC ด้วยขอบคุณพี่ๆที่คอยไปกําลังใจขอบคุณท้กค่าใช้จ่ายด้วยนะคะขอบคุณมากมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณไอพายไม่รู้จะขอบคุณยังไงละบาย